สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ GTA Tour วันนี้เราจะพาไปทัวร์ อัปเดต รถ ที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ที่ 23 มกราคม นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม รถแจกฟรีของขวัญ LS Car Meet สัปดาห์นี้นะครับ นี่นะคันนี้มีชื่อว่า Ubermacht Libra นะครับ GTS นะผมก็ติดขัดนิดนึงนะไอ้ตรง Libra เนี่ยนะ Lib มันจะแบบล่าอะไรอย่างนี้นะครับ Ubermacht Libra นะ GTS นะครับคันนี้มีขายอยู่ในเว็บนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นี่นะครับ Legendary 4 ประตูใช่ไหม นี่นะครับ Ubermacht Libra นะ GTS ราคา 1,175,000 เหรียญเลยนะครับนี่นะข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณ BMW นะครับเป็นประมาณรถ SUV วากอนประมาณวากอนนะอันนี้ประมาณวากอนนะครับเป็นรถ BMW นะครับ 1,100,000 เลยนะครับไม่ใช่รถแรงนะมีขายในเว็บกติกาที่จะได้รถฟรีคันนี้นะครับ กด M LS Car Meet เลือก Pipeline Challenge นะครับ Press Top 1 for 3 days in a row นะครับ ก็คือ แข่งรถนะครับแข่งรถ ให้เข้าที่1เลยนะ3วันติดนะครับเข้าที่1 3วันติดเลย นะครับก็ยากหน่อยนะแต่ถ้ามีเพื่อนก็เพื่อนเล่นด้วยกันก็เล่นใน Discord อะไรอย่างนี้ก็ผลัดกันเข้านะครับแต่ถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ย ก็ไปแข่งใน Public นะแล้วก็บูบูกันหน่อยนะเดี๋ยวไอ้คนเก่งๆมันก็จะออกไปเองเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ก็ น่าจะยากอยู่นะครับอันนี้3วันติดด้วยนะครับ ก็ลองดูนะแต่รถแต่งสวยมากนะเดี๋ยวผมจะรีวิว ในตอนต่อไปนะครับ อ่ะไปดูรถที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับนี่ muscle car บอกเลยนะคันนี้ สวยนะครับแต่งสวยนะคันนี้ไปทำแบบคิ้วขอบ แบบประมาณสีชุบโครเมียมเนี่ยเจ๋งเลยคันนี้เป็นรถแรนะครับเอาออกจากเว็บไปแล้ว แล้วก็เอากลับมาขายครั้งหลังเนี่ยไม่มีคันนี้มาด้วยนะครับก็คือไม่ได้เอากลับมาขายใหม่นะไม่มีขายในเว็บนะครับคันนี้มีชื่อว่า d c r a s Vamos นะครับ d c r a s Vamos นะครับบอกราคาเลย ราคานี่ ไม่แพงนะลองดู ราคาอยู่ที่ 417,200 เหรียญนะครับ ไม่แพงนะไม่แพงถือว่าอยู่ระดับกลางๆนะหน้าตาอาจจะดูโลโลนะครับแต่ถ้าสาย muscle car นะครับ บอกเลยพลาดไม่ได้นะครับมีมาขายแล้วสัปดาห์นี้นะครับนี่ ขนาดใส่ล้อแบบ แหมเหมือนล้อกระทะเลยนะก็ยังดูดีนะครับคันนี้นะถ้าสาย muscle นะผมชอบนะครับคันนี้สาย muscle เก็บเลยนะสายซุปเปอร์คาร์หน้าแบนนี่เมินไปเลยนะครับนะก็เอ๊ะซุปเปอร์คาร์นี่หายไป2 สัปดาห์แล้วนะครับท่านผู้ชมอ่ะมาดูคันนี้ นะครับท่านผู้ชม คันนี้ที่บอกเลยผมชอบ มากๆนะครับคันนี้เป็นรถ NPC นะครับเป็นรถ NPC ที่ เขาทำมาเหมือนจริงมากเลยนะรุ่นนี้แบบฮิตนิยมมากเลยนะเสี่ยเบนซ์นะในประเทศไทยเนี่ยมีกันเกลื่อนเลยนะของจริงนะครับคันนี้มีชื่อว่า Benefactor Fraser นะครับ Benefactor Fraser นะครับ จึกๆๆเลยนะอ่ะ ราคาอยู่ที่ 145,000 เหรียญคันนี้ถูกนะครับสำหรับรถแนวสปอร์ตนะรถแนวสปอร์ตแบบแนวเสี่ยยุค 90 นะครับเสี่ยยุค 90 นี่ไปแต่งสปอร์ตนี่ประมาณว่า ไฮโซนะหนุ่มไฮโซโหชุดแต่งอะไรนะ AME ใช่ไหม AME Brabus อะไรอย่างนี้นะ เจ๋งเลยนะเป็นรถ NPC ขับมันเกลื่อนเลยแต่ว่า ไม่มีขายในเว็บนะครับเป็นรถแรนะไม่มีขายในเว็บนะครับคันนี้ใครสนใจก็มาเก็บไปนะผมบอกเลยนะคันนี้ผมชอบมากเลย2คันมาเนี่ยสำหรับสายกลางๆนะแบบราคาถูกๆนะ ก็มาเก็บได้นะสะสมไปแต่งสวยๆนะครับไม่ได้แรงถึงแบบ ขนาดปูดปาร์ตอะไรขนาดนั้นแต่ว่าสวยงามนะครับประมาณมีตำนานนะมีตำนานมีของจริงให้เห็นกันสวยงามนะครับ ส่วนคันนี้ ทำไมผมถึงบอก2คันรวมคันนี้ไปด้วยนะคันนี้ก็ประมาณ ซีตรองนะผมว่าเป็นซีตรอง เนี่ยเกือบๆจะเป็นรุ่นตำนานที่มันเป็นหน้ากบอะที่มันมีปิดล้อนะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่กว่านั้นหน่อยหนึ่งนะครับนะ นี่ประมาณซีตรองสวยงามประมาณคลาสสปอร์ตคลาสสิกนะครับใครที่สะสมแนวสปอร์ตคลาสสิกรถเลโทรถเก่านะครับนี่ มีชื่อว่าแรมพาดาติ ปิกาเร่นะครับแรมพาดาติปิ กาเร่นะครับ ราคาอยู่ที่ 280,000 เหรียญเองนะครับอันนี้เป็นเลโทนะสวยงามนะประมาณ สีตองนะหน้ากบโอ้โหลดแล้วสวยเลยนะคันนี้ไปทำสีทองนะแบบแนวแนวแต่จริงๆสีนี้ก็เลโทแล้วล่ะเจ๋งดีนะครับดูขอบ เป็นแบบโบราณจริงอะนะแบบเลโทจริงประมาณแบบวินเทจเลโทนะ ขอบเป็นแบบชุบโครเมียมอะไรอย่างนี้นะเจ๋งเลยนะครับ นี่นะครับ LS Car Meet สัปดาห์นี้นะครับ รถแรทั้ง 3 คันเลยนะไม่มีขายในเว็บนะครับ คันนี้เป็นรถ muscle car นะสาย muscle ยังไม่มีมาเก็บเลยไม่ควรพลาดนะแต่งแล้วสวยนะครับ คันนี้ muscle car หน้ายกนะส่วนคันนี้นะครับ สาย วัยรุ่น 90 นะใครอยากเก็บพวกรถเลโทรถประมาณสปอร์ต ยุค 90 อะไรอย่างนี้นะครับมาแต่งสวยนะคันนี้แต่งได้เยอะแต่เป็นรถ NPC นะแล้วแต่ชอบนะครับก็ low class หน่อยแต่ขับเล่นชิลๆนะครับก็มาเก็บไปไม่มีขายในเว็บส่วนคันนี้นะครับบอกเลยสีตรองนะใครสายสีตรองนะเกิดทันในยุคสมัยยุค 80 90 เนี่ยขับกันเยอะนะสีตรองนะครับนี่นะสายรถเก่านะครับก็มาเก็บเลยนะ LS Car Meet สัปดาห์นี้นะท่านผู้ชมมีแต่รถเก่านะโอ้โหสายซุปเปอร์คาร์นี่แบบเซ็งเลยนะครับรถผมอยู่ไหน ไปดูที่ โชว์รูมกันต่อเลยนะครับ ทำไมต้องหยุดบอกด้วยนะนี่นะมิเอ๊ะผมหาทางขึ้นไม่เจอ ไปเลยจำทางได้ ออกมาก็เกิดอุบัติเหตุเลยนะ คันนี้นะครับสำหรับสายชิลนะ ใครชิลก็ไปซื้อขับเล่นนะถูกๆบอกเลยนี่นะครับ ชิลด้วยแบบนี้เลย ฟ้าหลบเลยหลบเลยนี่ ผ่านหน้าผ่านตาไปเลยนะไม่มีชนนะครับเล่นมุมนี้ไม่มีชน นะครับท่านผู้ชมชิวๆนะมุมนี้อ้าว ไม่มีชนแต่จะจำทางผิดสิ มาผิดทางแล้วมั้งใช่ไหม ถูกใช่ไหม อุ้ยเฉียว นิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วผิดนะแต่ว่าชนรถเมล์แล้วสลับทางมาถูกนะครับ Premium Deluxe Motorsport นี่นะครับมาดูกันอีกทีนะรถเทเวอร์นะครับรถเทเวอร์นะแต่งหน้าเขาได้นะมีหนวด เขาควายมีหนวดพี่เล็กคาราบาวนะครับว่ากันไปนี่นะล้อเหลือนี่ล้อเดิมนะครับล้อเดิมก็สวยอันนี้ก็คือแบบ ขับเล่นชิวๆนะมันไม่มีขายในเว็บนะครับเขาเอานานๆเข้ามาขายทีนะครับที่โชว์รูมแห่งนี้นะก็แล้วแต่ชอบนะครับใครสนใจก็มาจัดไปนะครับอ่ะไปดูรถที่น่าสนใจกัน นี่นะครับมาอีกแล้วท่านผู้ชม สายมอเตอร์ไซค์สาย chopper นะครับบอกเลยใครที่สะสม รถมอเตอร์ไซค์ช่วง3สัปดาห์สัปดาห์ที่4แล้วนะครับมีมอเตอร์ไซค์รถแรที่ไม่มีขายในเว็บมาให้เก็บอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ราคาถูกด้วยบอกเลยใครที่ยัง แบบลังเลว่าจะสะสมอะไรดีรถมือใหม่นะครับหรืออะไรอย่างนี้ที่อยากสะสมรถอะไรดีอย่างเงี้ยนะผมแนะนำมอเตอร์ไซค์นะผมชอบเลยผมสะสมมาเกือบมีเกือบหมดแล้วนะครับก็เลยแบบแนะนำนะใครสนใจก็มอเตอร์ไซค์ราคาไม่แพงนะครับคันนี้นะ chopper นะครับประมาณแนว chopper บิ๊กไบค์นะครับ สวยงามมีชื่อว่า Western Demon นะครับ Daemon Western Daemon นะนี่นะหรือโดราเอมอนนะไม่ใช่นะนี่นะ เป็นแนว Harley Davidson นะครับนี่นะเครื่อง V แล้วก็ จะมีแบบเขาเรียกนะฝาตรงนั้นเป็นตุนเป็นแบบลีลีหยดน้ำนะครับแนวเครื่อง V Harley Davidson นะครับราคาอยู่ที่ 167,240 เหรียญเองนะครับแสนกว่านะแสนกว่าชิวๆเลยเอาไปแต่งสวยๆนะอันนี้เขาทำแบบโชคหน้าดำอะไรอย่างนี้นะมันก็เลยแบบดูทะมึนทะมึนนะเอาไปแต่งแบบใสๆชุบโครเมียมเงาๆนะท่านผู้ชมบอกเลยใส่ล้อแบบเงาๆสวยมากนะครับสาย chopper สายรถมอเตอร์ไซค์ ยังไม่มีมาเก็บเลยไม่มีขายในเว็บนะครับบอกเลยโอ้ดูรถคันนี้สิ สายชิลมาอีกแล้วสัปดาห์นี้สายชิลล้วนๆเลยนะบอกเลยสายรถแรงสายซุปเปอร์คาร์นี่ เซ็งเลยนะครับคันนี้นะ คันนี้ก็แนวซุปเปอร์คาร์นะครับบอกเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับขึ้นรถก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาคุย Test Drive นะครับ คันนี้เป็นรถสปอร์ตนะครับบางคนงงนะก็แนวชิล มันจะนั่งแบบประมาณว่าแบบเนี้ย จอกว้างๆแบบชิลๆอย่างนี้นะแล้วก็หน้าไหว ขับแล้วมีความรู้สึกเหมือนขับซุปเปอร์คาร์นะครับบอกเลยคือรถ นะ ผมแค่มาดูว่ามันเป็น มาดูให้แน่ใจว่ามันไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์นะมันเป็นรถสปอร์ตนะครับ เข้าไปรีวิวกันใหม่ เอามาคืนแล้วอย่างเร็วนะครับอย่างเร็ว นะครับคันนี้มีชื่อว่า หายักลูสตันนะครับหายักลูสตันหรือไฮจัก ลูสตันหรือลาสตันแล้วแต่จะเรียกนะครับนี่นะคันนี้ราคาอยู่ที่ 38,050 เหรียญ นะครับคันนี้แล้วแต่ชอบนะสายชิลสายขับเล่นสวยงามแต่งสวยงามนะแต่งแนว custom ได้นะ custom ก็คือแต่งได้แบบเยอะๆมีพวก roll bar อะไรอย่างนี้นะครับก็แนะนำนะราคาก็ไม่แพงนะครับใครยังไม่มีนะรถแรไม่มีขายในเว็บนะครับก็มาจัดไปนะครับ มาอีกแล้วนะแนวนี้ส่งสายเฟี้ยวมาเลย คันนี้จัดหนักนะดูๆแล้วคันนี้ผมยังไม่มีหรือเปล่านะ อ้อมผมมีแล้ว Landstalker XL นะ คันนี้บอกเลยนะ รถแรง รถแรงรถแพงนะครับ คันนี้สำหรับสาย SUV นะ SUV เนี่ยมีให้เก็บหลายคันมากเลยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถ NPC นะครับมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยน่าเก็บเท่าไหร่นะแล้วยิ่งคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยผมแล้วแต่ชอบนะแต่ส่วนตัวผมไม่แนะนำนะผมไม่ค่อยชอบแบบนี้นะครับ NPC เนี่ยเพราะว่าแล้วยิ่งตัวราคาแรงๆนะคันนี้มีชื่อว่า ดันเดียรีหรือดุนเดียรีนะครับ Landstalker XL นะครับผมจะทำเสียงอย่างนั้นทำไมนะราคาเลยนะครับบอกเลย ราคาอยู่ที่ 1,243,939 เหรียญ นะครับ ผมพยายามจะ ดูให้มันเป็น 100,000 นะแต่จริงๆแล้วมันเป็น1 ล้านท่านผู้ชมนะคันนี้น่าจะเป็นคันใหญ่ที่สุดแล้วนะคันใหญ่ที่สุดแล้วของแนวรถ บ้านรถเสมือนจริงรถครอบครัว SUV นะครับนะดูสิ นี่นะใครที่ชอบสายนี้นะครับสาย SUV นะครับ มาเก็บด่วนเลยเพราะว่าคันนี้ มันคือแบบ เขาเรียกว่านะไฮสุดแล้วไหมใช่ไหมสำหรับหน้านี้นะ Landstalker หรือเสมือนจริงก็คือ Land Rover นะครับประมาณนี้นะครับ ต่อมาคันนี้ผมละเซ็ง <laughs> คันนี้ผมละเซ็งมากเลยนะมาบ่อยมากเลยท่านผู้ชมไม่แนะนำนะไม่แนะนำอย่างมากไม่แนะนำแบบหัวร้อนนะครับท่านผู้ชมมาบ่อยมากๆดิบูชีใช่ไหม ริวบัวชี Rapid GT นะครับริวบัวชี Rapid GT นะครับเป็นรถสปอร์ตรถ NPC ขับกันเกลื่อนเลยนะแล้วก็โชว์รูมก็มาแบบมากันบ่อยมากๆเลยนะครับบอกราคาไปเลยนะ 132,000 เหรียญนะครับใครที่สะสมรถสปอร์ตนะมันไม่มีขายในเว็บนะครับแนว Aston Martin พูดง่ายๆสายที่จะเก็บคันนี้ได้คือสาย Aston Martin นะครับเท่านั้นนะก็มาเก็บไปนะถ้าชอบแล้วยังไม่มีนะครับนะบอกเลยแต่ถ้าเกิดแบบ คนอื่นแบบสนใจจะมาเก็บผมไม่แนะนำนะเร็วก็ไม่เร็วเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับนะอ่ะต่อมาคันนี้ มาแล้ว รถเทเวอร์นะหรือรถ คาราบาวเขียวของผมเองนะครับ คาราบาวเขียวของผมนั่นเอง รถเทเวอร์นะในเนื้อเรื่องจะเป็นรถกระบะของ เทเวอร์นะครับนี่นะไม่ใช่สัตว์ประหลาดไม่ใช่สัตว์ประหลาดเทเวอร์เฮนเดอร์สันนะเทเวอร์นะครับนี่เจ้าของ อู่นี้นะนี่คือรถของเจ้าของอู่นี้นะแล้วก็เก่าด้วย นะเอามาขายนะเป็นรถของเจ้าของอู่เองเก่าและเอามาขายเรานะผมก็หลงซื้อไปนะครับนะ คันนี้นะผมเคยซื้อในเว็บนะครับในเว็บตอนที่มันมีขายในเว็บเนี่ยไม่ค่อยมีคนสนใจหรอกเพราะว่ามันเป็นรถราคาถูกนะแล้วก็รถที่วิ่งอยู่ทางเมืองเหนือด้วยมั้งแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นละผมไม่รู้ว่าตอนแรกผมไปเห็นมาจากไหนนะอ่ะคันนี้มีชื่อว่า คานิสบอดี้นะผมเรียกว่าคานิสบอดี้หรือบอดี้นะครับประมาณนี้นะเป็นรถแนวรถจี๊ปกระบะนะครับจี๊ปกระบะนี่ เดินตรงนี้ไม่ได้นะเบียดปีนได้ไหมเนี่ยแหม มาเบียดอะไรตรงนี้จะเดินวนซะหน่อยนะครับจี๊ปกระบะนะคันนี้เป็นรถ แรนะครับเป็นรถแร เอาออกจากเว็บไปแล้วตั้งนานนู้นเลยแล้วก็ไม่เคยเอากลับมาขายไม่มีขายในเว็บนะครับราคาอยู่ที่ บอกราคาท่านผู้ชม คันนี้นะบอกราคาทีหงายเก่งเลยท่านผู้ชมนะ ราคาอยู่ที่ 25,000 เหรียญ นะครับ 25,000 เหรียญนะถูกๆนะซื้อไปขับเล่นท่านผู้ชมแรงก็ไม่แรงนะแล้วก็สนิมเพียบเลยนะแล้วก็โคร่งๆนะครับแต่ขับเล่นนะสะสมนะครับรถในตำนานเกมนี้เนาะว่ากันไปนะครับนี่นะสำหรับ โชว์รูม วันนี้โชว์รูมมีแต่สายบึกบึนมาดูนะ โชว์รูมพี่เหม่งดีลักมอเตอร์สปอร์ตนะครับนี่นะคันนี้นะครับรถพี่เหม่งเองเอามาขายใช่ไหมแล้วใครก็หลงไปซื้อนะก็ลองไปซื้อดูขับเล่นชิวๆสายชิวนะครับแล้วก็คันนี้ไม่แนะนำนะรถ NPC มาขายบ่อยมากเลยนะหรือใครสาย Aston Martin ยังไม่มีก็มาเก็บไปนะครับส่วนคันนั้น SUV นะครับนี่ SUV นะตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรงสุดแล้วล่ะราคาแรงสุดแล้วแล้วแต่ชอบนะครับนะใครสนใจก็มาเก็บไปนะตัวแรงแล้วก็ตัวยาวยาวด้วยนะผมก็มีแล้วนะผมก็มีหลายคันเลย รถ SUV เนี่ยสะสมกับเขาบ้างนะ แล้วก็คันนี้สายชิลอีกแล้วสายชิลใครชิลก็คันนี้ แต่งได้เยอะนะครับ custom นะราคาไม่แพงด้วยแล้วก็ เวลาขับเล่นนั่งนะมันจะชิลมากท่านผู้ชมคันนี้บอกเลยนะมันจะชิล แล้วแต่ชอบนะก็มาจัดกันไปนะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับนี่สายมอเตอร์ไซค์แล้วยังไม่มีบอกเลยจัดเลย chopper จัดให้เต็มกันไปเลยนะใครยังไม่มีนะครับให้ครบเซตไปเลยนี่ เอาละ สำหรับวันนี้ ช่อง ERK Play รายการ GTA Tour อัปเดตรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีราตรี สวัสดิ์ครับ